สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมเอามาพี่ๆครับผมมาตามกันต่อนะครับผมเนาะกับเลขประชานิยมนะพี่ๆเด้อนี่มาเบิ่งสถิติงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมจุดบินสี่ตัวกับเขาอยู่นี่บอกพี่ๆเนาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอยู่ตรงนี้เด้อพี่ๆเด้อนี่นะครับผมเนาะเก้าเจ็ดกับเขาอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะตัวเด่นตัวเน้นนะครับผมร้อยสิบหน่วยอยู่ตรงนี้นะครับผมชุดสองตัวสามตัวเด้อพี่ๆเด้อนี่เขาอยู่นี่ครับผมเก้าเจ็ดกับเขาอยู่นี่นะพี่ๆนะหนึ่งเก้ากับเขาอยู่นี่เด้อพี่ๆเด้อนี่นะครับผมเนาะของงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับผมเนาะเอาตามต่อนะครับผมงวดนี้สิบหกพฤศจิกายนเอ้ยสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมพี่ๆครับผมบอกผิดนะพี่ๆเนาะสิบหกธันวาคมเด้อพี่ๆเด้อใกล้ปีใหม่แล้วครับผมเอาตามนี้นะครับผมจัดมาให้แล้วนะครับผมเนาะเลขประชานิยมนะครับผมเนาะงวดวันที่สิบหกพี่ๆเด้องวดนี้ สี่ตัวคือเก่านะครับผมชุดเป็นสี่ตัวกับสี่ห้าหกเจ็ดนะครับผมนะสี่ห้าหกเจ็ดโอ้เลขเรียงเลยตัวนี้เนาะสี่ห้าหกเจ็ดเลขเรียงเลยตัวนี้ครับผมเอานี่นะครับผมเนาะเอาไปจับคู่กันได้ด้วยวีเดอร์มักจุดใดนะครับผมเนาะนี่แล้วก็เลขจับคู่ให้เรียบร้อยนะครับผมหนึ่งมีอยู่สี่สี่นี่สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่แปดบอกครับผมห้านี่ก็ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าแปดห้าเก้าหกก็หกหนึ่งหกสองหกสามหกแปดหกเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่เอานะครับผมนี่ตัวเด่นตัวเน้นก็อยู่นี่ตัวเด่นอยู่นี่ได้อพี่พี่เด้อจับคู่กันอยู่นี่ก็ได้หรือว่ามาเอาอยู่นี่ก็ได้เด้อพี่พี่เด้อนี่มีอย่างละห้าชุดนะพี่พี่เนาะสี่ก็ห้าชุดห้าก็ห้าชุดหกก็ห้าชุดเจ็ดก็ห้าชุดนะครับผมนี่เอาพี่พี่ครับผมเบิ้งนะครับผมเป็นแนวทางกันผู้ใด ที่เคยติดตามแนวทางในชุดนี้ก็ลองเบิ้งนะพี่พี่เด้อเอาไปเป็นแนวทางกันได้น้องมาลงให้แล้วนะครับผมนะกับเลขประชานิยมงวดสิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่พี่มักก็จัดไปเด้อพี่พี่เด้อเอาแคปหน้าจอไว้พี่ๆครับผมแคปหน้าจอนะครับผมเนาะ มีพี่ๆหลายท่านก็ ติดตามกันอยู่นะครับผมเนาะกับแนวทางชุดนี้ก็ลองมาลงให้แล้วเด้อพี่ๆเด้อเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อเอามากระจัดขัดใจกับพาน ผู้ใดมักก็ลองไปเป็นแนวทางกันได้นะครับผมมักกับพานเท่านั้นเนาะพี่ๆเนาะเอาเพื่อเป็นแนวทางเป็นข้อมูลเท่านั้นนะครับผมเนาะ ให้เจอกันในการรับชมเด้อพี่เด้อเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่ๆเด้อขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้น้องนะครับผมว่าทุกการคอมเมนต์นะพี่ๆเด้อทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมนะแล้วก็สำหรับคอมเมนต์เดี๋ยวผม คอมเมนต์ใดที่ยังไม่ได้ให้ตอบเดี๋ยวน้องอีกเขาไปตอบให้เด้อพี่ๆเด้อมาอยู่บ้านช่วงนี้ก็ งานก็หลายเนาะเวียกก็หลายบ่ได้อยู่ได้เศร้าเลยแต่ละมื้อเนาะพี่ๆเนาะเอาสู้ๆกันไปนะพี่ๆเนาะใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้โชคดีเด้อพี่ๆเด้อตามนี้นะครับผมเนาะเอาโชคดีไม่แห้งกันอยู่ทุกคนนะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่ๆเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม